ในช่วง
ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมใน
เอาแม่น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 ปืนใหญ่
ผมเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะวะ Kidhod Gaming นะครับผม
โอ้ฝั่งนู้นมันยึดจะหมดแล้วน่ะ อีกสองโพสต์เอง
วันนี้เรามาอยู่กับตีเกมของผมกันนะครับ มา
อ่า
สมรภูมิ
เครื่องบินเครื่องบิน
ไปเราไปยึดจุดไหนกันเนี่ย เอาจุดไหน
ไป E ก็ได้ไป E ไป E
ไป E โอเค
นั่นเลยอ่ะ
ไม่อยากไปกลางวงกลางวงเดี๋ยวเผื่อรถถัง้มันสอยนั่นน่ะรถถังฝั่ง
ไปแล ว ไปเลยหมูเฮา
E มีปืนใหญ่นะ
โอ้
ระวังนะ
รถถังฝั่งมันไม่ใช่เปล่านี่ฝั่งเรา
ฝั่งเราฝั่งเราฝั่งเรา
ฝั่งเราอีมีปืนใหญ่เหรอจอไหนดีเนี่ยมันโดนไล่ยิงอยู่นะ
E มีปืน E มีปืนดีมีรถถังฝั่งเขาคันหนึ่ง
ไปไหนดี สักจุด
แต่ถ้าไป
บีบี
ดีมีรถถังนะ
เราจะเล่นเป็นรถถังซุ่มไม่เอานะอุ้ยใครยิงวะ
โอ้โห รถถังซุ่ม
เฮ้ยรถถังรถถังรถถังฝั่งนู้น เห็นแล้ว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 
ไปพอกัน
รถถังอยู่ฝั่งนู้น
เอ้ย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงอยู่ฝั่งนู้นรถถัง
ยิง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 ใครใครเล่นปืนใหญ่ยิงเลยผมไม่มีปืนใหญ่ ปืนกลธรรมดา
อุ้งโดนไหมไม่โดน
นั่นนั้นอุ้ย
อุ้ยอุ้ยโดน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 
เฮ้ยมันยิงปืนว่ะ
อุ้ยถอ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 ย
เฮ้ย
อุ้ย
จอดซ่อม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 เลย
ถอยถอย
ไปหาที่ซ่อมไปหาที่ซ่อมกูลงละลง
ระเบิดควันแล้ว อุ้ยลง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 เรียบร้อย
นั่นไงเรียบร้อยเดี๋ยวผมดึง
ตะกี้
เรียบร้อย
ระเบิด
เรียบร้อยเลย
ลางไม่ดีแล้วทำไมได้ยินเสียงรถถังตามตูดมาวะ
เฮ้ย เฮลมี่
โอเคช่วยหน่อย เอาช่วยไม่ได้เลยตายเลยเหรอวะโอ้
อยู่ไหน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  เอ้า อ๋อ เอ้า ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง มีอีกตัว
ช่วยบอกทีว่ามันอยู่ตรงไหนจะไปจิ้มมัน
อุ้ยโอ้โหคมจังวะ
โอ้เพื่อนตาย หมอ โอ้ยโหโดน
ดึง ดึงได้ไหมเนี่ยหมอไปเนี่ย
หมออย่าบึ้งดึง
ดึงหมอดึงดึงหมอดึง
เอ้ยมัน
คนยิงอยู่ หมอ เอาหมอล่วงไปแล้ว
เฮ้ยมันดึงยังไงวะ
กดอีกดอี
พอดี
หมอตายแล้ว
หมอตายแล้ว
เฮ้ย
โอ้แย่มากเลยสถานการณ์โดนยึดเกลี้ยงเลย
เดี๋ยว รีมาหาผมเดี๋ยวมาหาผม
ไปไหนจุดไหน
respawn มาหาผมเลย
โอเคโอเค
อยู่ดีตอนนี้อยู่ดีอยู่ดี
ตรงไหนกันดีตรงไหน
สวย
มันเกิดยังไงอะ
deploy ครับ deploy
กด
กดแล้วก็เลือกที่เป็นสีเขียวอะครับทีมเราอะ
ในโกดังใครวะเนี่ย
ครับ ไปเลยครับ
มันอยู่ไหนเอ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
มีรถถังไหม
ยังมันน่าจะมีคน
เอ้ยมันปีนบันไดได้ไหมเนี่ย
มันน่าจะมีคนอยู่
เอ้าสวยดิ ขึ้นบันไดได้
โอเคขึ้นบันได
ผมอยู่หลังคาแล้วเนี่ย โอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอยังเจอยัง
อ ยู่กระดังนั่นนะ
เฮ้ยนั่นไงข้างหน้ามี
เนี่ยยิงกดไปแล้วยิงกดไปแล้วเจ็บเจ็บ
ปาระเบิดหน่อยปาระเบิด
จัดไปเอาระเบิดไปกิน
โอเคเพื่อนปาระเบิดไปแล้วเอาระเบิดไฟเห็นหัวแล้วเห็นหัว
ระเบิดไฟ โดนเจ็บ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 
เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่ตายไม่ตายมันถอยมันถอย
เจ็บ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 แต่ไม่ตาย
ชาร์จเลยชาร์จเลยหมอชาร์จเลย หมอชาร์จ ยิงกดให้อยู่
อยู่หลังรถมันอยู่หลังรถ
เฮ้ยแตกสอง
ยังเหลืออีกยังเหลืออีก
สวยสวยสวย เหลืออีกเหลืออีกเหลืออีก
ตายแล้วโอเคหมด
เจ็บเจ็บเจ็บสวยสวยสวย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
หมดหมด
ขึ้นรถขึ้นรถ
หมอขยาหน่อยหมอหมออยู่ไหน
โยนยังไงวะ
โยนสามกดสามกดสาม
กดเลขสามเลขสาม
ไปแล้วไปแล้ว
นี่มาหาผมมาหาผม
ไปไป
เป็นยาก่อนโยนยาก่อนวิ่งไปไหนเนี่ย เป็นยามา
รถถังอยู่ไหนมั่งนี่
สวย
หมอ หมอยา
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
แจกยาแจกยา
ยาคนจริงเลย
ขึ้น
รถ
เนี่ย
รถขึ้นรถ
อยู่ไหนเนี่ย
นี่รถอยู่นู่น
รถคันไหน
รถคันนู้นคันนู้น
ไปเฮ้ยนี่คันนี้แหละไป
ไปไปไป
เกียวเดสกู ครบยังครบยัง โอเค ไปไหนนี่ไป ไหน
go go go
ไป
จุดไหนจุดไหนเอาดีดีดีมีคน
ซี
ไปดีดี
มันยังยึดอยู่มันมีคนอยู่
ดีเหรอ
อยู่ไหนนี่
เอา
สองคนสองคนสองคน
อยู่แถวหลังรถหรือเปล่า
เยอะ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 แล้วครึ่งนึงครึ่งนึงครึ่งนึง
ไม่อยู่เยอะแล้ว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 นั่นนะนั่นไงอยู่รถ
รถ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 
ยิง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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สองคันสองคัน
โดนโดน
สองคันสองคันสองคันเพื่อนร่วมหมอ
ชุบหมอชุบหมอชุบหมอหมอ
ลงชุบก่อนหมอลงชุบก่อน เดี๋ยวเราต้องออกจากรถแล้ว
โดนชุบโดนชุบดวนดวนดวน
โอ้ยโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
สวยสวย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันลงรถสองตัว
โอ้ยล่วง
เฮ้ย
ตาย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 แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยหมอช่วยหน่อย
ผมหมอตาย หมอแตก
หมอแตก
โอ้เรียบร้อย
แตกหมดเลยเหรอแตกหมดเลย
ไม่เหลือ โดนถม
โอเค
ก็ดีได้ก็ดีได้
ก็ดีก็ดีก็ดี
ดีก็ได้อยู่ เอฟโดนยึดนะ
ต้องเกิดดีแล้วแหละเอฟโดนยึดแล้วตอนแย่มากเลย
อุ้ย กูตกใจเพื่อนนั่นเองโอ้โหยิงกันซะ
โอเค ไหนแม่อยู่ไหน เฮ้ยข้างหลังหลัง
บนบ้านบนบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเรา
อุ้ย ยิงอยู่ไหนวะอ๋อรถถังอยู่ด้านนอก
รถนั่นไงรถ ขอซอยหัวหน่อยดิ
เฮ้ย
หมอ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 
หลังหลังโอ้โหอยู่ใต้บ้าน
หมอ
เก๋ล่วง
หลัง
ไหนเอ้าหมอช่วยหน่อยหมอ
ครับ แตก
หมอไม่รอดแล้ว
แต่ว่ามันยิงจากไหนวะรถถังเหรอ
มันอยู่ข้างหลังเออมันอยู่ ชั้นแรก
ไหนนะ
บ้าน
โอ้ยโหแม่งเอา มาพั่วฟาดเลย
ไอ้โดนยึดว่ะ
โดนยึดแล้ว
ไป F ก่อนไหม ลง G แล้วเข้า F ดีกว่า
G เข้า F โอเค โอเคโอเคลง G เข้า F ไป let's go มีอะไรบ้างเอ่ย
อุ้ย
มีเพื่อนล่วงอีกแล้ว
ยัง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ล่วงไม่ล่วงเกือบตาย
รถถัง ข้างหน้ามีรถถัง
เฮ้ยโอ้โห
มีเครื่องบิน
อืม
โอ้โหเฮียโดนสเปรย์ว่ะ
เต็ม F เลยเต็ม F เลยเต็มหน้า F เลย
โอ้ตาย
โอเคเดี๋ยวช่วยใจเย็นไว้
รถถังยิง
หลบ หลบหลังเนินไหม
โอเค
ไอ้ยหมอหมอหมอ
ใจเย็นหมอไปช่วยหมอไปช่วยหมอไปช่วยหมอยื้อเร็ว
เอาหมอ
เอ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมีรถถังวิ่งนำรถถังวิ่งนำ รถถังวิ่งเข้าไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยหมอซุปหมอ
สไนโอ้เยี่ยมเลย ตรงนี้
ผมวิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว
กำลังซ่อมอยู่กำลังซ่อมอยู่
วิ่งเข้าไปแล้ว
โอเคซ่อมคลังแสงแล้ว
อุ้ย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 
เจ๊จับ
มี snipe มี
ชาร์จ
snipe มี snipe มี snipe
บุกเดินหน้าเดินหน้า
โอ้โห
ปาระเบิดน้ำร่องมาแล้ว
หมออยู่ไหนหมอมีหมออยู่ใกล้นี้
หมออยู่หลังนี่หมออยู่หลังหมอเติมเลือดหน่อยหมอเติมเลือดตัวเองหน่อยหมอจะตายแล้วกดตัว
หมอกินยา
C กด C
หมอโยนยาหมอโยนยาโยนยามา สามสามสามสวยสวย
เยี่ยมไปเลย
ไอ้รถถัง
เอ๊ะ
โกดัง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 
กูดัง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 
โอเคหัวแตก
สวยสวยสวย
ข้างหน้ามีข้างหน้ามี
หมอโยนยาหมอโยนยา
ข้างหน้ามีอีกข้างหน้ามีอีก
ยาหมด
หลังรถหลังรถ
ยาไม่หมดยาไม่มีหมดโยนได้เรื่อยยา สวยสวย
ไหนวะ
เติมกระสุนให้
มีอีกมีอีกมีอีกหลังรถโอ้มันปามันใครยิงสโมก
ในโกดังในโกดังในโกดัง ในโกดังในโกดัง
ไหนอยู่ไหน โอเคในโกดังโกดังโกดัง
ในโกดังในโกดังมาหน่อย
ข้างบนมีไหมโอ้อยู่นี่ไงนี่ไงสเกลสเกลโอเคเข้าหัวเข้าหัว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งอุ้ยโดนไฟโดนไฟ
เกตาย หลัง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 
โอ้ไม่ตายยิงไม่ตายเกือบตาย
ดึงหน่อยดึงหน่อย
ตีน
โอ้ย
หมอล่วงไปแล้วตายหมด
ยังไม่ทันขึ้น
ไม่มันค้ำอยู่ไงมันยังไม่ตายไง
ยกตี
ไปชุบไม่ได้
โอ้แย่มากเลยเราโดนยึดเยอะอยู่เนี่ย
กูเกมไงเดี๋ยวเนี่ย200ต่อ400น่าจะแพ้แล้วตอนเนี้ย
ยังไม่จบ
ยึด F ก่อนแล้วกัน
ต้องลง F ลง
เคลียร์ F ก่อน
F ลง F
ยังตึงอยู่เลยนะ F เนี่ยให้รถถังขับเข้าไปที่เขาไปยึด
ตึงมากเลย รถถังจอดซ่อมอยู่
โอ้
เข้า F เข้า F เข้า F
จอด ผมเข้าไปแล้วผมเข้าไปแล้วโอ้โห
ไปมา
ในโกดังในโกดังในโกดังเพียบรถถังรถถัง รถถังเจอเป้าหมายเจอเป้าหมายรถถัง
เป็นไร
รถถังบุกเอฟ
โอเคโดนไปแล้วลูกหนึ่ง โดนอีกลูกหนึ่ง
แพ้เอ้ย
โอ้โห รถถังใกล้ระเบิดแล้วรถถังใกล้ระเบิดแล้ว หมออยู่ไหนช่วยหน่อยหมอ
โอ้ ย
หมอ
โดน
เอ้ยเติมไปทางไหนวะ
หมอช่วยหน่อย
อยู่ไหนวะ
หมอ
เฮียมันเกิดอะไรเนี่ย
โอ้ตายแล้ว
ตายตาย เอฟตึงอะเอฟยังตึง
รถถังใกล้ระเบิดแล้วจุด F อะ
ไม่ได้หรอ
ต้องลง C ไปดีแล้วมั้งนี่ F ตึงเกิน
ผมอยู่ไหนเนี่ย
ลง C ไปดี
ผมกำลังไปดีผมกำลังไปดี
โอเคต้องไปดีต้องไปดีผมเกิดดีเลย โอเค
เอ้ยโดนเอฟโดนยึดวะ
F มันตึงเกิน
เอฟเข้าไม่ได้มันคุมดีมาก
โอ C ก็โดนอีก ดีเพียบ
เอ้ยผมเข้าสตีฟอะ
รถถังมีรถถังมีรถถังอยู่2 คัน จะเข้าไปตุ๋ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวมึงเจอระเบิด อย่าเห็นกูนะ โอ้ยเต็มบ้านเลยเต็มบ้านเต็มบ้านเต็มบ้าน
โอเคดับมีรถถังโอ้โห เห็นจากระยะไกลเลย
อุ้ย รถถัง
หมออยู่ไกลเกิน
เสียงรถถัง
มีหมออยู่ไกลไหมเนี่ย
รถถังไปน้ำแน่
หมอ
เกิดตรงจุดหมอเลย
ลงไหนเนี่ย
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดตรงจุดหมอมีรถถังอยู่หน้าอีก2 คัน
นำเลยรถถังเลยนะ
รถถังมันซุ่มเลยแหละรถถังมันอะ พยายามจะเดินที่โล่งตายแน่นอน นั่นไงแม่งยิงกูแล้ว หมอบ
ไปไปไป
โอ้ยด้านหน้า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 
มีรถถังมีรถถัง2 คัน ถังเราก็เอาอยู่เหมือนกัน
นู่นนู่นนู่นรถถังมันไปฝั่งนู้นแล้ว
มีรถถังอีกมีรถถังอีกคันหนึ่ง โอ้อยู่ข้างหน้าเลย
โอเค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 
ยิงอยู่ยิงอยู่มีรถ คนขับเคลื่อน โอเคหลังล่วงหลังล่วง
แตกแตกแตก
อืม
โอเคแตก
มันยิงผมตายก่อนวะ
โอ้ย โอ้แม่งรถถังสองคันเลย
กำลังจะเอาระเบิดไปจิ้มเลย
ใครยิงวะอุ้ยนี่ยิง
อืม
เอ้ยมีคนเอาระเบิดไปจิ้มรถถัง มีคนระเบิดไปจิ้มรถถังเรา
ยิงยิงยิง
โอเคล่วง
สวย
รถถังอีกคันนึงอยู่ไหนวะ
สุมไป สุมไป
รถถัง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  โอเคเจอแล้วเจอเป้าหมาย เอาระเบิดแล้วนี่หว่ารถถังถังคันนี้ระเบิดแล้ว โอเครถถังคันนี้ระเบิดแล้วไปไปไปจุดดีเลย
ไปไป
ไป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  โอเคยึดจุดโอ้โล่ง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 
ดีได้ เอ้าใจเย็น
ได้เปรียบอยู่ได้เปรียบอยู่อุ๊ยมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัว ได้เปรียบอยู่ โอเคฝั่งนู้น
อุ้ยล่วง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 
ล่วงไปแล้ว
ดึงหน่อยดึงหน่อย
เฮ้ยนี่ไง
มันวิ่งเข้าไป
หลังแอนตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
สวย
โอเคเราน่าจะยึดสำเร็จ
เอา เอาเนี่ยเอา
ใครคานอยู่วะ ไกลเกิน โอเคไปไหนตัวไปบีดีกว่ามั้งขึ้นรถขึ้นรถไปบี
ดี ป่ะป่ะ
ต้องไปบีแล้วแยกไปทางนู้น ขึ้นยังโอเค
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ต้องไปบีต้องไปบี
โอ้โหอยู่ด้านบนด้วย ไม่อยากอยู่เลยด้านบนเนี่ย น่ากลัว
โอ้
มันไปโถมอยู่ฝั่งนู้นกันหมดแล้ว B หรือ A ดีวะ
เอเอเอไปเอดีกว่า
A ดีกว่า G ก็โดนยึด
เฮ้ย
หัน
ยิงเครื่องบินอยู่ ยิงโคตรยากเลย
แล้วไม่น่าจะมีไม่น่ามีไม่น่ามีไม่น่ามี
สวยสวยสวยยึดจี อุ้ย
โอ้โอ้โอ้โดนยิงโดนยิงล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 ง
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
ลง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 
หมอยาหมอยา
โอเคไม่มีน่าจะมีรถถัง
ยายาหมอ หมอยายาหมอหมออยู่ไหน
เฮ้ยลงมาแล้ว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 
ยึดยึดยึดเร็วยึดเร็วยึดเร็ว
หมออย่าไปสดหมออย่าไปสดสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
หมอใจเย็นหมอหมอล่วงแล้ว
โวยแล้ว
ปาระเบิดน้ำร่องเอาล่วง
หน้าคว่ำเลยทีเดียวใจเย็นนะ
เห็นไว้ก่อนเห็นก่อนยึดอยู่ยึดก่อนยึดก่อน
อย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึง
นั่น
รถถังมันยังอยู่
ได้จบแล้ว
เฮ้ยมันขับอ้อมแล้วดึงได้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 
เพิ่งใจเย็น
ดึงไม่ได้แล้ว
โอ้โหชิบหายสัตว์ยิงบ้านกู โอ้ล่วงเลย
รอสะบ้านระเบิดเลย
แต่เรายังยึดได้อยู่ครึ่งนึงอะแต่ว่า
ยึดได้ยึดได้ ลงไหนดีวะเนี่ย
ต้องรีบเกิด
ลงดีไหม
โอเค
ดีดี respawn มาหาผมเลยผมลงมาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
โอเค
จุดไหน G หรือ D
ผมก็ดีผมก็ดี
โอเคเข้าดีโอเคผมเข้าไป
ไข่อุ๊ย
อุ้ยล่วงอุ้ยโอ้โหรถถังอยู่ข้างหลัง
แม่นจังวะ ล่วงเลย
โอ้ ไป deploy ไปหา โอ F ก็โดนยึดโอ้โดนยึดหมดเลยรถถังเกิด ไม่เอาดีกว่ารถถังไม่เอา เกิดจุดไหนดีนี่
กีกี
ลงหาหมอเลยแล้วกัน
อยู่กับหมอเนี่ยผมอยู่กับหมอเนี่ย
โอเคโอเคลงมาหาหมอ
หมอพาไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ มันยึด
มองหารถถังก่อนเลย
รถถัง <laughs> รถถังจะแตกแล้ว
โอ้ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ รถถังรถถังรถถัง
แล้วแล้ว
แล้ว
แยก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 
วอ
ไปแล้ว
ไปแล้วอยู่ไหนวะ
เอ้าโอ้โหแม่งถอยหลังวิ่งไป
ปุ่ม
โอ้โหหมอหมอหมอดึงหน่อยดึงได้อยู่ดึงได้อยู่
ไม่ผมรู้ตัววะ
ไป
หมอดึงหน่อยดึงหน่อย โอเคเยี่ยม
เอาอีกรอบเอาอีกรอบเอาอีกรอบ
โอเคได้อยู่ได้อยู่ แตกยังไว้แตกยัง
ดิ้นหมด สวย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 ยังไม่แตก
ไปไปไป
รถถัง
มันยังไม่แตก
อยู่ไหนอยู่ไหน วิ่งไปไหนแล้ววะ
อ๋อมันระเบิดแล้วนี่ว่ะ
โอ้จะแพ้แล้วครับ60แต้ม300
โคตรขาดเลย
โอ้มีคนยิงปืนไอ้นี่อยู่
ไม่มีคนยิง
มีคนปืนยิงปืนอยู่ที่ป้อม
เห็นแล้วมันแล้ว วอร์มไปก่อนตอนนี้วอร์มไปก่อนตอนแรกไม่เป็นไร ตูม
ตายยัง หรือจุดไหนอีก มีจุดไหน จุด C จุด C มีแล้วจุด D
ดีดีดี ดีใกล้ใกล้ กว่า
D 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 สำรวจรถถังหน่อย รถถังโล่งเลย
แหมวันนี้ยังไม่ได้จิ้มรถถังสักคันเลยเนี่ย
ไม่ <laughs> ได้จิ้มเลย
โดนยิงตลอดเลย มันไส้ว่ะ
โอเคโอเค
เข้ามายีแล้วเข้ามายีแล้ว
โอเคดีว่างดีโล่ง
อ่า ในโกดังเช็คด้วยนะผมว่ามันซุ่มว่ะ เฮ้ย
อุ้ยรถถัง
เฮ้ย
ถังรถถังรถถัง ใจเย็นไว้ โอเคยึดให้ได้ก่อน มีรถถังอยู่ด้านหน้า
ปืนนี้สเปรย์อย่างดีเลย
อยู่ตรงไหนมันยิงจากตรงไหนเอ่ย
เอากระสุนไปกระสุนไป
ทางนี้ไม่ใช่ตรงนั้นมีสไน
หอดเวล9แล้ว
ไอ้ส่องไม้แต่ไกล โอ้นั่นรถถังหรือเปล่า
ไปอีไหม
ไปเลยขึ้น E เลย E 10ขอยึด E ได้นะก่อนเถอะ
อืม กลัวมันแคมป์อยู่ในโกดังอะดิ
ใช่ใช่มันปล่อยโจมได้แล้วมันสบายแล้วมันจะชนะแล้ว โอเคเรายึดได้อยู่
ในก่อนชนะ ถ้ายึดได้หมดเราก็ตึงเกมได้อยู่นะ
ใช่ใช่เราก็ตึงได้อยู่แต่ว่ามันขาดเยอะเกิน
ไม่น่าได้หรอก 300ละ มัน17แต้ม19แล้วเนี่ย
ใช่ใช่
โอเคอุ๊ย
ได้อยู่เฮ้ยไหนไหนไหน
หน้ามีหน้า
โกดังเหรอโกดังเหรอ
กดดันกดดันกดดัน
ปาระเบิดไป โอเค
ไม่ตายไม่ตาย
ปาระเบิดยัดแล้ว
หมอหมอดึงหมอดึงหมอจิ้ม สวย
โอเคล่วง
สวยสวยสวย
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว เราจะไปไหนกันต่อ
เคลียร์
ขึ้นรถไหมขึ้นรถไหมนี่รถนี่
เอารถเอารถเอารถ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 ไปเอฟ
รถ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  โอเคโอเคขึ้นมา
โอ้โห ป้อมปืนด้านบนอีก
มีป้อมปืนด้วยป้อมปืนลากมาจากข้างหลัง จุดไหน บุกเลยไม่ต้องนึกแล้วจุดไหน
ไปเอฟ
<laughs> ตรงนั้นมีรถถังรถถังฝั่งใครถังฝั่งมัน
อืม ยิงรถถังไม่เข้าแล้วเนี่ย
เพื่อนกระโดดออก
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ยรถถัง
อยู่ไกลๆนู่นน่ะ
โอ้ game over
โอ้กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะตอนนี้ก็จบไป
จิ้มไม่ได้สักคันเลย
นะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมนะครับผมใน
รอบนี้
Kidhod Gamer นะ Kidhod Gaming สิ ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
เราเป็นที่ไหนวะ